สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเกม Sky แล้วพวกเรา
ไอโตะค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาตามหา Traveling Spirit ตัวใหม่กันค่ะ
เย้ โดยตำแหน่งของสปิริตจะอยู่ในด่านที่สี่
ให้สไลด์ลงไปด้านล่างสุด <laughs> ใส่เรื่องสะดุดแต่นางเอก
か、かわいい。
ให้มองไปทางขวาเข้าไปในด่านสไลด์ เย้ แปะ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  ให้มองไปทางด้านขวา
มองไปทางซ้าย
อะไรนะ
โชว์สปิริตแล้ว
เย้ แปะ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  สำหรับราคาของ Traveling Spirit ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เย้
โอ้ แพงมากๆเลยนะเนี่ย เลเวลหนึ่งก็จะมีการจุดไฟเย็นออกมาจากมือค่ะ เลเวลที่สองก็จะเหมือนเดิมค่ะ แต่มีประกายออกมา สวยไหมล่ะคะ
เออลุงว่ามันก็สวยดีนะ
เลเวลที่สามจะเป็นการเล่นไฟเย็นด้วยตัวเองค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยอะ
น่ารักมากๆเลยนะ
เลเวลที่สี่จะเป็นการเพิ่มแสงประกายขึ้นมาเพื่อความสวยงามนะคะ ดูสิ สวยมาก
ว้าว ทรงผมนะคะ ก็จะเป็นทรงผมสั้นและมีหน้าม้าปัดไปทางขวา ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะติดกิ๊บไว้นะคะ สองอันสีแดงน่ารักใช่ไหมล่ะ ส่วนหน้ากากนะคะ หน้ากากก็จะเป็นหน้ากากไม้สุดคลาสสิกนั่นเอง สิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะก็คือเห็นไหมมันมีจี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอเรียกว่าจี้ละกันนะ มันดูน่ารักมากๆเลยล่ะ
และสุดท้ายกังหันลมกระดาษของตกแต่งสุดกิ๊บเก๋น่ารัก อันเลยก็คือมันสามารถแปะบนหลังได้ด้วยนะ
สวยขึ้นมากเลยอะ
ถ้าเกิดพวกคุณชอบการรีวิวในครั้งนี้ อย่าลืมไปกดติดตามตามช่อง Official ไว้ด้วยนะ
อ่าและที่สำคัญอย่าลืมเข้า Discord The Light กันนะครับ Discord The Light ความสุขคู่คนไทย
ความสดชื่นกูคนไทยเว้ย
เย้บ๊ายบายนะ
โชคดีนะคะ